กล้วยหอมทองกับกล้วยน้ำว้าพันธุ์ไหนน่าปลูกกว่ากัน สวัสดีครับพบกับผมช่องจ่ามนตรีเพื่อนซี้เกษตรกรรุ่นใหม่ อยากมีส่วนช่วยเกษตรกรไทยและเป็นกำลังใจให้กับคนรุ่นใหม่ ก็ได้โปรด subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง ระหว่างกล้วยหอมทองกับกล้วยน้ำว้าเนี่ยอันไหนมันน่าปลูกกว่ากันนะครับ ซึ่ง เราก็รู้กันอยู่ว่ากล้วย มันมีหลายพันธุ์แล้วก็พันธุ์สองชนิดนี้ก็เป็นที่นิยมพอสมควร กล้วยน้ำว้าก็เป็นพันธุ์ พื้นบ้านพันธุ์โบราณที่มีการปลูกมาตั้งนานแล้ว แต่ว่า มันกล้วยน้ำว้าเนี่ย ข้อดีของกล้วยน้ำว้าก็คือปลูกง่ายนะครับ ปลูกง่ายโตเร็ว ปลูกยังไงก็รอดครับ กล้วยน้ำว้าเนี่ย ถ้าถูกดินนะครับ ปลูกยังไงมันก็รอด ปลูกยังไงมันก็ได้กินลูก ปลูกยังไงมันก็ได้กินผลนะครับ ข้อดีของกล้วยน้ำว้ามันเป็นอย่างนี้แหละครับ แต่ว่า คนในพื้นที่ก็กินดีนะครับ คนในพื้นที่ก็ชอบกล้วยน้ำว้าตั้งแต่เล็กจนโต ตั้งแต่เด็กจนโตนะครับ ก็กินกล้วยน้ำว้า ในการบางคนอาจจะเคยกินกล้วยน้ำว้า ตอนเด็กๆคือเอาไป ใส่ใบตองหมกแล้วก็ให้กินนะครับ ทีนี้ กล้วยน้ำว้าเนี่ยมันมีข้อเสียยังไง ข้อเสียของกล้วยน้ำว้าก็คือ มันมีมานานนะครับกล้วยน้ำว้าทำให้มันไม่ทันสมัย ชื่อกล้วยน้ำว้านี่ก็คือฟังเด็กรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ฟังแล้ว มันไม่ค่อยทันสมัยนะครับ เด็กคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็บอกว่าอย่ากินกล้วยหอมอะไรเนี่ย เพราะว่า มันมีสื่อการเรียนการสอนต่างๆ ก็เอาชอบเอารูปกล้วยหอมมาทำนะครับ อย่างการ์ตูนอย่างเงี้ยก็ การ์ตูนกล้วยน้ำว้าก็ไม่มีแต่ว่าการ์ตูนกล้วยหอมกล้วยอะไรก็มีนะครับ เนี่ยแหละครับมันถึงเป็นเด็กยุคสมัยใหม่ก็ เลยบอกว่าชอบกล้วยหอม กล้วยน้ำว้าก็เลยไม่ทันสมัย นะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้กล้วยน้ำว้าเนี่ยก็กำลังเป็นที่นิยมเริ่มกลับมานะครับ เหมือนว่า สูงสุดขึ้นสู่สามัญเหมือนว่า กล้วยน้ำว้าเนี่ยก็จะได้รับความนิยม มาเหมือนเดิม เห็นมีการขึ้นห้างขึ้นอะไรก็เยอะแยะนะครับกล้วยน้ำว้าเนี่ย ซึ่งคนในยุคปัจจุบันก็เริ่ม หวนเริ่มหันกลับมาสู่พันธุ์กล้วยโบราณนะครับ กล้วยหอมทีนี้ กล้วยหอมนะครับ กล้วยหอมเนี่ยจะมีลักษณะ ที่ รูปร่าง สวยกว่ากล้วยน้ำว้าก็คือ ลูกยาวกว่ากล้วยน้ำว้านะครับ กล้วยหอมเนี่ย จะมีลักษณะรูปร่างยาวกว่าใหญ่กว่ากล้วยน้ำว้า นะครับ แต่ว่า ข้อดีของกล้วยน้ำว้าก็คืออย่างที่ว่านั่นแหละครับไอ้ข้อดีของกล้วยหอมนะครับ ก็คือคนรุ่นใหม่เนี่ย มันชอบกินครับ มัน บอกว่าได้กินกล้วยหอมรู้สึกว่าทันสมัยดีนะครับ กล้วยหอมเนี่ย ฟังชื่อแล้วเหมือนว่าเป็นสิ่งที่เป็นสมัยใหม่ คือเป็นเด็กๆก็ชอบวัยรุ่นก็ชอบนะครับ ดูแล้วมันทันสมัยดีแล้วก็มันมีรสชาติความหอมอร่อย ที่เป็นเอกลักษณ์อยู่พอสมควรมันก็อร่อยพอสมควรนั่นแหละครับ ตามพอขึ้นห้าง ขึ้นเข้าในเซเว่นเข้าในอะไรก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ทันสมัยไม่ล้าสมัย คนกินก็กินได้อย่างสบายใจครับ อันนี้แหละครับ แล้วก็มีการนำไปแปรรูปหลายอย่างทั้งเค้กกล้วยหอมทั้งอะไรหลายๆอย่างนะครับก็ มันก็มีประโยชน์เหมือนกันแต่ว่าทีนี้กล้วยสองอย่างเนี่ย มันจะปลูกอันไหนดี นะครับกล้วยหอมมันเนี่ยในเมื่อมันมีข้อดีนะครับผมก็อยากเล่าข้อเสียให้มันฟังนะครับข้อเสียของกล้วยหอมอันดับแรกก็คือ กล้วยหอมเนี่ย มันลูกมันสวยนะครับแต่ว่ามันอยู่ไม่ได้นานนะครับกล้วยหอมเนี่ย ซึ่งเมื่อเทียบกับกล้วยน้ำว้าแล้วกล้วยน้ำว้าเนี่ยจะสามารถเก็บไว้ได้นานนะครับเวลาเราตัดออกจากเครือนะครับกล้วยน้ำว้าเนี่ยสามารถเก็บได้นาน บางที2-3 วัน 4-5 วันหรือว่าถ้าเก็บดีๆก็เป็นอาทิตย์ก็ยังสามารถเก็บได้นะครับกล้วยน้ำว้าเนี่ยแต่ว่ากล้วยหอมเนี่ย พอเวลามันสุกแล้ว มันต้องรีบขายนะครับ การขายกล้วยหอมนี่ก็ต้องรีบขายเพราะว่ากล้วยหอมเนี่ยสุกแล้วมันจะช้ำนะครับ พอสุกแล้วมันจะช้ำมันสีมันจะไม่สวยมันจะออก ดำๆเลยนะครับกล้วยหอมเนี่ยพอมันเหลืองเสร็จแล้วเราไม่รีบขายให้มันหมดอ่ะมันก็จะ เป็นช้ำๆส่วนมากคนเขาเอากล้วยหอมมาขายเขาก็เลยขายเป็นกล้วยหอมที่เป็นลูกดิบนะครับเพราะว่า ลดการทำให้เกิดความช้ำแล้วก็ขายไม่ออกนะครับพอมันช้ำเสร็จแล้วมันก็เละนะครับกล้วยหอมเนี่ยมันขายไม่ออกนะครับข้อเสียของมันก็อย่างนั้นแหละครับข้อเสียอีกประการหนึ่งของกล้วยหอมก็คือต้องค้ำนะครับกล้วยหอมเนี่ย กล้วยหอมนะครับต้องมีไม้ค้ำอยู่ตลอดเวลานะครับค้ำทุกต้นนะครับกล้วยหอมเพราะว่า ต้นกล้วยหอมเนี่ยมีลักษณะต้นเล็กอย่างเงี้ยนะครับ ต้นเล็กๆอย่างเงี้ย ไม่เหมือนกล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้าจะมีลักษณะใหญ่กว่าต้นหอมกล้วยหอมนะครับแต่ว่า กล้วยหอมเนี่ยต้นเล็กกว่ากล้วยน้ำว้าแต่ว่าเครือก็ใหญ่กว่ากล้วยน้ำว้านะครับ แปลกนะครับ ต้นเล็กแต่ว่าเครือใหญ่ มี ลูกใหญ่กว่ากล้วยน้ำว้าแต่ว่าต้นเล็กๆทำให้ต้นมันไม่แข็งแรงมากครับจำเป็นต้องค้ำเนี่ยครับการค้ำเนี่ย มันก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งของ คนทำการเกษตรนะครับเพราะว่า บางคนไม่มีแรงงานไม่เยอะนะครับอย่างผมเนี่ยก็แรงงานไม่เยอะเพราะว่าแต่ละวันก็ มีกิจกรรมให้ทำอยู่หลายอย่างการที่จะมาค้ำกล้วยทุกวันเนี่ยในปริมาณ ถ้าต้น2ต้นก็พอค้ำได้อยู่ครับแต่ว่าถ้าเป็นสวนแล้วก็ มันก็ใช้เวลานานอยู่นะครับกว่าเราจะไปหาไม้มาแล้วก็เราก็มาทำการค้ำอะไรเนี่ย มันก็ใช้เวลาอยู่นะครับทำให้ เราสูญเสียเวลาไปกับสิ่งนี้นะครับ ก็คือการค้ำกล้วยนะครับเนี่ย แต่ว่ากล้วยน้ำว้าเนี่ย มันมี ลำต้นที่แข็งแรงนะครับ กล้วยน้ำว้าเนี่ย มันมีลำต้นที่แข็งแรง ใหญ่กว่ากล้วยหอมพอสมควร แล้วก็มันสมส่วนนะครับ เนี่ยครับเครือนี้ก็ไม่ได้ค้ำนะครับ คือกล้วยน้ำว้าเนี่ย ก็ดูลักษณะว่าเครือไหนน่าจะได้ค้ำไม่ได้ค้ำถ้ามันโดนลมโดนฝนเอ็นมากก็จะได้ค้ำอยู่แต่ว่าอย่างเครือนี้ก็ไม่ได้ค้ำส่วนมากก็ไม่ได้ค้ำนะครับกล้วยน้ำว้าเนี่ยเราก็ปล่อยมันมาเองตามธรรมชาติแล้วมันก็เจริญเติบโต ได้เองนะครับกล้วยน้ำว้าเนี่ย จนถึงสุกเราก็แค่ตัดเครือมันลงมานะครับเราไม่ได้ค้ำมันจะทำให้เรา ลดเวลาตรงนี้นะครับ ลดเวลาตรงนี้ไปได้เยอะเลยนะครับการค้ำกล้วยเนี่ย ลดเวลาได้เยอะแล้วก็ กล้วยหอมนะครับ กล้วยหอมเนี่ยข้อเสียของกล้วยหอมอีกอย่างหนึ่งก็คือการปลูกนะครับมันจะปลูกยากกว่ากล้วยน้ำว้า นะครับเห็นไหมครับหน่อกล้วยหอมเนี่ยมีหน่อน้อยมากนะครับ ก็ขนาดปลูกผมปลูกพิถีพิถันกว่าปลูกกล้วยน้ำว้าอีกนะครับกล้วยน้ำว้ายังไม่ได้ปลูกพิถีพิถันขนาดเท่ากล้วยหอมเลยนะครับแต่ว่ากล้วยน้ำว้าเนี่ยจะเจริญเติบโตได้ดีกว่ากล้วยหอมเยอะเลยนะครับ เจริญเติบโตได้ดีได้เร็วกว่ากล้วยน้ำหอม เป็นอย่างมากเลยนะครับคือ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนบอกว่ามีเวลาน้อย มีเวลาทำไม่มากอะไรอย่างนั้นนะครับก็ขอแนะนำให้เป็นกล้วยน้ำว้าเพราะว่า จะได้ไม่เสียเวลาในการปลูกเยอะ คือแค่ฝังลงในดินกล้วยน้ำว้าก็จะกินแล้วแต่ว่ากล้วยหอมเนี่ยต้องใช้เวลาดูแลนะครับ ก็นี่คือ เหตุผลหลักที่อยากจะบอกเพื่อนๆให้ได้ฟังวันนี้ครับแต่ว่าสิ่งสำคัญอื่นใดท่านก็ต้องดูตลาดว่าท่านจะทำกล้วยไปเพื่ออะไรก็ ถ้าบอกว่าเพื่อขาย เนี่ยก็ต้องดูว่าตลาดของท่านน่ะ ขายแบบไหนก็คือถ้าเป็นลักษณะว่าเข้าในห้างเข้าเพื่อ in trend หน่อยก็ต้องใช้กล้วยหอมนะครับแต่ว่าถ้าเป็น ในห้างแบบ ที่เป็นฟื้นฟูขึ้นมาที่จะเป็นกล้วยน้ำว้าเป็นกล้วยโบราณฟื้นฟูขึ้นมาหรือว่า ขายตามหมู่บ้านขายอะไรอย่างเงี้ยกล้วยน้ำว้ามันจะเด่นกว่านะครับจะดีกว่า จะเก็บไว้ได้นานกว่าขายดีกว่า มีอนาคตกว่าแน่นอนกล้วยน้ำว้านี่นะครับ กล้วยหอมก็ ต้องใช้เวลาใช้พลังกายพลังใจเนี่ยนะครับกล้วยหอมเนี่ย ต้อง ทำให้ดีหน่อยกล้วยหอมเนี่ยมันถึงจะได้กินนะครับถ้าทำไม่ดีกล้วยหอมเนี่ยมันไม่ได้กินนะครับบางคนซื้อหน่อมา ซึ่งหลายๆท่านก็คงอาจจะเคยซื้อในหน่อใน เขาที่เขาขายออนไลน์กันนะครับหรือว่าตามร้านที่เขาขายนะครับ หน่อเท่า1 คืบเนี่ยหน่อละ 20-30 บาทนะครับ พอได้มาแล้วก็มาฝังไว้ก็ไม่โตสักทีใช่ไหมครับกล้วยหอมน่ะ เพราะว่ามันต้องใส่ใจดูแลเป็นพิเศษนะครับ กว่าจะปลูกจะได้กินเนี่ยต้องใส่ใจเป็นพิเศษ ไม่เหมือนกล้วยน้ำว้ายังไงเราก็ได้กินนะครับ เพื่อนๆครับ ก็อยากฝากไว้เป็นข้อมูลเพียงเท่านี้ครับผม ถ้าอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ